อ่าวันนี้นะคะจะมาเตือนภัยเจ้าหนี้ค่ะ จะมาเตือนภัยเจ้าหนี้ที่ทวงหนี้ลูกหนี้จนเหนื่อย ทวงจนท้อ ทวงจนรู้สึกไม่ไหวแล้วทำไมทวงเท่าไหร่ก็ไม่คืนไม่จ่าย อารมณ์เข้า feel แบบไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ฉันตอบแชทแต่ฉันไม่มีไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายอย่างเดียว เจ้าหนี้ก็จะแบบเบื่อ เพราะว่าเราทวงเบื่อตลอดแบบทวงตลอดทวงเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่จ่ายใช่ไหมคะ ก็เลยบอกประมาณว่า ฉันจะทวงรอบสุดท้ายแล้วนะ ถ้ารอบนี้เธอยังไม่จ่าย ฉันจะไม่ทวงเธออีกแล้ว แล้วฉันจะไม่เอาเงินจากเธออีกเลยสักบาทเดียว เออ คืออย่างเงี้ย การที่คุณพิมพ์แบบเนี้ย มันสามารถใช้เป็นหนึ่งใช้เป็นหนึ่งในเหตุข้ออ้างทางกฎหมายได้นะคะ ดังนั้นจะขอเตือนเจ้าหนี้ก่อนว่า อย่าไปพิมพ์ว่าจะยกหนี้ให้กับจำเลย อย่าไปพิมพ์ว่าจะยกหนี้ให้กับลูกหนี้ การที่เราแค่พิมพ์เพื่อระบายความโมโห พิมพ์เพื่อประชดประชันเนี่ย บางทีอ่ะคู่สนทนาเขาอ่านแล้วเขาอาจจะไม่เข้าใจ คนอื่นอ่านอาจจะไม่เข้าใจว่าเราแค่ประชดประชันว่าฉันจะไม่ทวงฉันจะไม่ตาม ให้จิตใต้สำนึกเธอมันส่งคืนฉันเองอย่างเงี้ย เคยมีคำพิพากษาแนวนี้ออกมาแล้วค่ะว่าแค่พิมพ์ข้อความแชทบอกว่าฉันจะไม่เก็บเงินเธอแล้ว ฉันจะไม่เอาทวงเงินเธอแล้ว ฉันยกหนี้ให้ เออ พิพากษาว่าการที่เราพิมพ์ประมาณนี้เจ้าหนี้พิมพ์ประมาณนี้เป็นการปลดหนี้ให้กับลูกหนี้ เมื่อปลดหนี้หนี้ระงับ พอหนี้ระงับเจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะไปฟ้องบังคับเอากับลูกหนี้ได้นะคะ พอฟ้องไปศาลก็ยกฟ้อง ถ้าเกิดเขาสู้ประเด็นนี้ขึ้นมา ดังนั้นจะขอเตือนเจ้าหนี้ค่ะว่าก่อนที่จะพิมพ์ ก่อนที่จะระบายความโมโหอะไร นึกดีๆก่อน คิดดีๆก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าทวงจนเหนื่อย ทวงจนท้อ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้ว คือฉันจะไม่ทวงเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่า นี่คือข้อห้าม ห้ามพิมพ์อะไรประมาณนี้เด็ดขาด เออ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกนิดนึง มันจะมีข้อเท็จจริง ถ้าสมมติข้อเท็จจริงเปลี่ยนไปว่า เราบอกประมาณว่าฉันจะไม่ทวงเธออีกแล้วนะ แต่เธอจะต้องคืนให้ฉัน ถ้าเธอไม่ ถ้า ถ้าเกิดว่าภายในวันนี้วันนั้นเธอไม่จ่าย เธอไม่ เธอไม่คืนเงินให้ฉัน ฉันจะไม่ทวงกับเธอ แต่ฉันจะให้คนอื่นทวงแบบเนี้ยไม่ถือว่าเป็นการปลดหนี้ หรือมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมา คนอื่นเขาอ่านแล้วเข้าใจ หรือว่ามันอ่านแล้วเข้าใจได้ว่าฉันไม่ได้ปลดหนี้ให้เธอ เออ แบบเนี้ยมันก็พอที่จะพูดกันได้ว่าฉันไม่ได้ปลดหนี้นะ ฉันแค่เป็นการพูดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้อ้างอะไรกันขึ้นมาเฉยๆ มันก็ยังพอไปได้ แต่ทางที่ดีอย่าไปบอกว่าจะปลดหนี้ให้เขา อย่าไปบอกว่ายกหนี้ให้ อย่าไปบอกว่าจะไม่ตามหนี้อีกเลย อะไรเงี้ย อย่าทำนะคะ ถ้ามันสุดจะทนจริงๆ ทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้คืน ทวงเองแล้วมันไม่ได้ เราก็ต้องใช้ผลทางกฎหมายค่ะ ผลทางกฎหมายในการที่ว่าเราอาจจะไปฟ้องคดีกัน หรือว่าอาจจะไปแจ้งความเขาในกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการฉ้อโกง มันเป็นการเข้าข่ายความผิดทางอาญา เออ ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย แต่อย่าพิมพ์บอกข้อความประมาณนี้